โอ้เส้นทางลูกทุ่งอีหลีพี่น้องโอ้ ทางแดงเลย มาเลาะทางนี่ต่อครับพี่น้องเป็นเส้นทางใหม่สำหรับผม ในการเดินทางครั้งนี้ บ่ได้เปิดแผนที่ศึกษามาก่อนเลยครับ สิขับรถชมบรรยากาศไปกับพี่น้องพร้อมกันเลยกลางตรงหน้า ก็มีแต่งัวครับ ระหว่าง สองข้างทางนี่ก็มีบ้านคนกระจัดกระจายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ป้ายด้านหน้าเขียนว่าบ้านหาดไซคูนเจ็ดกิโลเมตร ออกไปทางบ้านหาดได้ครับบ้านหาดไซคูนนี่ตำบลบ้านแมด เส้นทางตอนนี้ก็ เป็นเส้นทางดำสลับกับคอนกรีตแล้ว โอ้บ้านหลังนั้นสีชมพู สีชมพู อันนี้ก็ทางแยกออกไปตามหน้าครับ ผมคิดว่า เส้นทางน่าจะสิ้นสุดทางคอนกรีตด้านหน้าแล้วก็เป็นทางแดงเลย พาพี่น้องชมบรรยากาศวิถีทางแบบเก่าๆ ถ่ายคลิปเก็บไว้ ให้ลูกให้หลานเบิ่ง แล้วก็ก่อนทาง ทางการหรืออบตอบจเสียวเอาปูนมาเทใส่เฮาถ่ายคลิปไปก่อนครับพี่น้อง เพื่อเก็บบรรยากาศเก่าๆไว้ เขียวขจีอะไรเงี้ยเขาเจ้าปลูกให้งัวให้ควาย ผู้พักกระเดา โอ้เส้นทางลูกทุ่งอีหลีพี่น้องโอ้ ทางแดงเลย ได้บรรยากาศสุดๆเลยครับพี่น้องทางเส้นนี้ ตรงไปเฮาสิไปเอาบ้าน บ้านนี้บ้านหาดไซคูนแล้วก็บ้านโนนสมบูรณ์ แต่ทางนี้บ่ฮู้ว่าเอาทางไหนน่าจะทางแยกไปหน้าเขาเจ้า ไปได้หลายทางเอามาทางแดงแล้วครับพี่น้อง มาเอาบรรยากาศ เสาไฟฟ้าก็มีครบหมดแล้วเหลือแต่ทาง จักรยานไผน้อนี่ <laughs> จักรยานห่างๆจอดนี่ ของพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่กำลังไปใหญ่งัวอยู่ บ่ต้องเฮ็ดทางปูนเบิดก็ดีครับพี่น้องรักษาไว้บ้างก็ดี แต่ว่าพี่น้องเที่ยวทางก็อาจสิยาได้เส้นทาง ทางคอนกรีตเนาะจั่งสิง่าย เถียงหลังนี้งามพี่น้อง ผมให้เบิ่งพี่น้องเถียงหลังนี้งามคลาสสิกดีอาจสิย้อนแสงหน่อยเด้อครับ นี่ก็งัวควายปล่อยตามทุ่งตามนาเลย เสียงลมแห้งในจักหน่อยเด้อพี่น้อง ลมแห้งสุดยอดเลยตอนนี้เบิ่งใบหญ้าใบไม้ปลิวเต็มๆเลย บ้านหลังนี้ก็สีแดง ออกแดงน้ำตาล เข้ากับบรรยากาศถนนหนทางครับ อู้ทางแดงเป็นหาค่อนข้างยากเลยพี่น้องนี่ อันนี้เทื่อแรกของผมเด้ครับ เทื่อแรกเลยที่ผมมาเส้นทางนี้บ่เคยมาจักเทื่อ สวนยางพารากำลังเห็นนี่สวนยางพารา แต่ใบมันร่วงหมดแล้วเขาเจ้าปิดหน้ายางละ อีกจักหน่อยพู้นล่ะครับ ถ้าใบมันออก เจ้าก็จะไม่กรีดใหม่ โอ้มีคนขับขับรถผ่านอยู่ไปทางพุ่นก็ยังมีบ้านคนนี่เด้ครับ ไปเรื่อยๆบ่บ่จบบ่สิ้นในบ้านคน ขยับไอ้ขยับขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่บรรยากาศเป็นนี้แหละครับได้บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งดี ไงกุบเลยพี่น้อง อู้อายนะครับรถไงเต็มเลย นี่ก็ไปกระเถียงแบบ โอ้ เถียงหน้าดินี่ ยังรักษาไว้อยู่เนาะ วิถีเก่าๆพูนครับอ้ายเนาะครับรถไปทางพุ่น แถวนี้ก็ยังมีอัน มอเตอร์มอไอ้ใช่ไอ้ยังก็ไอ้แก๊ปพวกไอ้ส่งของเนี่ยพี่น้อง พวก แฟตพวกเนี่ยมาส่งของอยู่เด้ครับ ขับรถตามเส้นทางนี่ แต่ผมถ่ายว่าท่านเขาเจ้าขับรถเร็วแห้ง ตอนนี้ผมอยู่บ้าน น่าสิระหว่างบ้านดอนตะโน และก็บ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอ อำเภอบ้านแม่และก็อำเภอนาโพไอตำบลบ้านแม่และก็ตำบลนาโพ อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เบิ่งเต็มที่เลยพี่น้อง ผมจะถ่ายยาวๆตามทางให้พี่น้องชมบรรยากาศ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พี่น้องชมบรรยากาศเด้อครับ บรรยากาศสองทุ่งนาเส้นทางเชื่อม ระหว่างหมู่บ้าน ถือว่าเป็นทางลัดเลยก็ว่าได้ บางคนก็อาจจะคิดว่าทางลัดไปให้ไปหน้า พี่น้องสังเกตคนเที่ยวทาง ผมขับรถผ่านมานี่มีแต่คนเที่ยวทางเลยครับ แล้วก็ยังมีบ้านคน ไป เรื่อยๆเรื่อยๆตามจุดต่างๆ ลมแห้งขนาดเลยตอนนี้ เพราะว่าโซนนี้มันอยู่ใกล้ๆเขื่อนสิรินธรครับ ลมมันก็สิแห้ง หน้าฝนก็สิเป็นอีกสีสันหนึ่งสีเขียว อันนี้หยังเนาะคือมันเฮ็ดอันเป็นสองช่องจั่งซี้ หัวบ่เป็นหัวแล้วก็เป็นทาง ทางคือทางประเทศลาวนะพี่น้อง สองข้างทางก็จะมีไม้แกนหล่อนกั้นไร่กั้นนาเขาเจ้าไว้ ต้นหญ้าก็สีน้ำตาล แห้งเบิดล่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนพี่น้อง ผมคิดว่าจากนี้ไปอากาศน่าสิร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงพุ้นล่ะพฤษภามิถุนาแต่กลางเมษานี่ คิดว่าน่าสิร้อนแรง สี่สิบกว่าพู้นล่ะ นี่ครับบ่อบาดาล บ่อบาดาลเขาเจ้าก็เจาะตามนาเลย เดี๋ยวนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเนาะ เอาไปลงสีหน่อยๆ ไปลงสี ส่วนมากบ่มีไผอยู่บ้านดอกครับ เจ้าพากันไป เฮ็ดเวียกกัน แลงแลงพู้นล่ะ อาจสิไปเลี้ยงงัวก็ได้ แถวนี้เขาเจ้าน่าจะพากันเลี้ยงงัว ปล่อยตามทุ่งตามนายามแลงก็ต้อนเข้าคอก เหมือนทางประเทศลาวงัว งัวเขาเจ้าก็สิปล่อยเลยเดะครับ ปล่อยไปตาม ยามแลงก็ไปเบิ่งว่าไปฮอดไสงัว ไปตามหางัวเจ้าของ แต่ปีหนึ่ง ก็ต้องยอมเสียสามโตสี่โต แล้วแต่ หมานไผหมานมันดวงไผดวงมันนั่นล่ะครับ งัวอาจสิอาจสิหลงฝูงไปกับฝูงของไทบ้านเขา หรือว่า เข้าไปป่าไปหยังจั่งซี้นะครับ เขาเจ้าก็อาจสิ เอามากิน อ่าก็มี โอ้ นี่เถียงร้างบ่บ้านร้างเดะ อยู่กันแล้วบ่ โครงสร้างแบบดีเลยนี่ ซ่อม ทุกชนิด ซ่อมอิหยังน้อ อ๋อซ่อมเครื่อง ทีวีตู้เย็น อ๋อมันออกไปได้เบิดบ่เส้นทางนี่ ผมเคยมาอยู่ทางพู้นมันออกทางอีกทางหนึ่ง จื่อได้ล่ะจื่อได้ล่ะ ถ้าพูดก็จะออกไปทางบ้านโนนกะหลงนะพี่น้อง เพราะว่าผมเคยเห็นป้ายซ่อมทีวีแล้วเคยเห็นบ้านหลังนั้นอยู่ กลางทุ่งพุ่น แต่ว่าเข้าไปอีกไกลเติบได้ทางพุ่นน่ะ เข้ามาลึกขนาดเลย นี่ก็ไม้ยูคางามต้นตรง นี่ก็บ้านอีกหลังนึงครับพี่น้อง เสาไฟนี่มีมาดนแล้วเด้เสาไฟสภาพเสาเก่าๆ โอ้ได้บรรยากาศที่สุดเลย บ้านกำลังเฮ็ดใหม่ บรรยากาศดีเนาะจะกัดอยู่บ่นั่น <laughs> ไล่ล่ะหมา มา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  มันไล่บ่ไกลดอกคืออัน คือสร้างนะพี่น้อง หมาไล่บ่ไกลถ้ามันบ่กัดก่อนนะ สร้างมันก็สิไล่ประมาณห้าสิบเมตรนี่ล่ะ ถ้าว่าแล่นทันเด้ ส่วนมากก็สิแล่นบ่ทัน เวลาสร้างไล่นี่ก็ต้องแล่นซิกแซกฟันป่านะครับ ฟันป่าประมาณเมตรสองเมตรเด้ครับพูนไปประมาณสิบเมตรแล้วก็วิ่งซิกแซกกลับมาอีกจังซี่นะครับ แต่ว่าหมา ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าครับมาทางสิเขามาหามามาหาถิ่นเขาเนาะ ก็ต้องระวัง ผู้ใดเลี้ยงหมาก็ต้องระมัดระวังแน่ครับ เวลาสิ ไทบ้านผ่านไปผ่านมาบ่ว่าในหมู่บ้านหรือว่าหม้องใดก็ช่าง มันกัดคนนี่เราต้องรับผิดชอบ เขาอะนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงเป็นหมาเรา มาทางนี้บ่มีผู้มีคนเลยเงียบๆ บ้านกำลังขึ้นโครงครับบ้านหลังนั้น โอ้นี่สวนหยังน้อนี่ สวนในบักสีดา บักฝรั่ง โอ้ห่อไว้เลย ถ้าบ่ห่อไว้แมงมันสิเจาะเนาะพี่น้องเนาะ มีบ้านอยู่สามหลังสี่หลังโซนนี้ บรรยากาศแห้งแห้งแล้งมากเลยพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าครับ เหมือนหลงโยอีกดินแดนหนึ่งเลย ทางภาคเหนือ ทางแบบนี้หาค่อนข้างยากพี่น้อง เพราะว่าส่วนใหญ่สิเป็นทางคอนกรีตเบิดบ่แม่นทางไปไร่ไปนาก็เป็นคอนกรีตเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ทางภาคอีสาน ก็ต้องเข้าใจในอาจจะพื้นที่ มันกว้างมันใหญ่เนาะหลายซอกหลายซอย งบประมาณมาแต่ละปีอาจสิบ่ทั่วถึงก็ได้ ก็มีหลายเหตุผลครับ ทางเหนือนี่ทางไปซอกไปซอยนี่ก็บ่ค่อยหลายปานใด แต่หน้าฝนแถวนี้น่าสิน้ำแช่น้ำขังได้นี่แถวนี้นี่ เบิ่งน้ำติล่ะ ท่าน้ำนี่ เป็นฮอยงัวฮอยควาย มากินน้ำแหล่งน้ำมัน โอ้ มาตรงนี้เรามาเจอหมู่บ้านแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น หมู่บ้านบ่ใหญ่ครับเป็นหมู่บ้านน้อยๆ หมุนเบิ่งที่ละสวนยาสูบ สุดยอดบรรยากาศเลยครับ ที่สุดเลยตรงนี้ มุมนี้ถ่ายรูปงามพี่น้อง ได้ให้เบิ่งสวนยาสูบก่อนจังไป นี่ครับสวนยาสูบพี่น้อง โดนๆเห็นเถื่อนสวนยาสูบเขาเจ้าปลูกไว้แบบ ไว้ซอยไว้หั่นสูบกันในครัวเรือนนะครับบ่ได้ขาย ถ้าเป็นทางภาคเหนือเขาเจ้าสิพากันเฮ็ดขาย ต้นมันก็สิบ่สูงปานนี้ ประมาณ เจ็ดแปด ใบเขาเจ้าก็สิปิดเขาเอิ้นเด็ดดอกมันออก ให้มันบ่สูงนะครับมันก็สิใบมันก็สิใหญ่ขึ้น ทางโพ้นก็ เป็นเถียงเป็นบ้าน เป็นหมู่บ้านน้อยๆเลยล่ะครับในนี่ แต่หมู่ขึ้นกับบ้านอย่างเดียวพอไทบ้านได้สิถามเบิ่งก่อน นี่เถียง โอ้หมาตัวนี้ แลบลิ้นมาแลนเลยบัดนี้เฮ้ย มันสิมากัดนี่เด้อ คนเที่ยวทางซื่อก็ยังไล่อยู่ มันน่าสิเอาอันคมแฝกมานำ ตีเอาเจ้าบาทนะหมานี่ บางทีสัตว์ก็ต้องมันมันก็อันตรายพี่น้อง เราเลี้ยงหมาไว้บางที ทางนี่ก็คือทางสาธารณะไปหมาเฮามากัด ถ้าเข้าไปในบ้านหมากัดก็อีก็เป็นอีก เคสหนึ่ง ถ้าเข้าไทบ้านผ่านทางนี่หมามากัด มันบ่แม่นเรื่องปกตินะครับพี่น้อง เพราะงั้นเราต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้ดี อันนี้เป็นสวนปาล์มครับ โอ้ออกทางไหนนอนี่ มองหันเป็นหมู่บ้านน้อยๆอีนี้ประมาณสี่ห้าหลัง บ้านหลังมันใหญ่ นี่สวนปาล์ม โอ้สวนปาล์มก็ปล่อยงัวปล่อยควายแบบนี้เลยบ่ ปล่อยน้ำให้มันไหลตามห้อง หญ้าเขียวๆก็พอมีให้งัวเล็มอยู่ครับพี่น้อง มีสระน้ำให้เรียบร้อย ก็นี่มีน้ำนี่มีน้ำอยู่ด้วยนี่ ถือว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำพอสมควร ต้นมาคนคนสมัยตะกี้เขาเจ้าพากันปลูกหมากหลายเนาะ บ้านหลังนี้ก็ งามเดี๋ยวหน้าฝนผมสิมาเลาะให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง นี่แหละครับพี่น้องถ้าบ้านประมาณนี้โอเค สำหรับผมนะครับสำหรับพี่น้องอาจจะน้อยไปก็ได้ใหญ่ไปก็ได้ เดี๋ยวหน้าหน้าฝนมาเลาะเบิ่งบรรยากาศแถวนี้ผมคิดว่าน่าจะมีความสวยงาม อู้ดอกบินเต็มท้องฟ้าเลย เอามาฮอดบ้านบ้านดอนชาด บ้านดอนชาดเป็นอีกคุ้มหนึ่งของบ้านโนนคูนของอัน บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลบ้านแมดอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเพราะมีหลายศอกหลายซอยแห่งพี่น้อง ทางคอนกรีตมาฮอดนี่แหละ ปลายทางกับต้นทางประมาณห้าร้อยเมตรสิเป็นทางคอนกรีต แต่ในอนาคตก็คิดว่า น่าสิเป็นทางคอนกรีตทั้งเบิด โอ้ต้นมะพร้าวงามขนาด แล้วก็เฮาก็สิบ่เห็น ทางแดแบบนี้อีกต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยว อี พี หนึ่ง ผมสิถ่าย ทางบ้านโนนคูนให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เป็นหมู่บ้านติดเขื่อนสิรินธร พี่น้องกดติดตามไปเลยครับ กดติดตามกด กระดิ่ง กดไลค์ แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจบ่าวโจ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ ยังบ่ทันจบนะครับคลิปนี้ ไปต่ออีกจักหน่อยครับ แถวนี้ทางดีเบิดแล้ว บ้านก็ยังเป็นบ้านทรงเก่าๆบ้านไม้เก่าๆโอ้นี่สนามวอลเลย์คลาสสิกขนาดพี่น้อง เล่นหม้องนี้เลย ยามแลงพากันเล่นอัน วอลเลย์บอลเล่นตะกร้อเล่นรถเล่นหยังเด็กน้อยพากันเล่นแถวนี้ไงกรุบเลยยามแลงมานี่นะ คือบ้านหลังนี้อยู่ทางสามแยกพอดี ทางสามแพร่ง